Skill ใหม่ๆเนี่ยมันมาพร้อมกับโอกาสใหม่ๆด้วย ยิ่งเราเรียนรู้ skill ใหม่มากขึ้น เราก็จะเปิดโอกาสให้ชีวิตของเราได้มากขึ้น
ความรู้แท้คือความรู้ที่เป็นจริงตลอดกาลความรู้ที่เป็นจริงเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว ปัจจุบันนี้ก็เป็นจริง
คือผู้นำที่ดีเนี่ยจะต้องสามารถมีพลังให้คนเขาอยากที่จะทำงานร่วมกับคุณ
Passion ทำให้เกิดธุรกิจ แต่ระบบจะทำให้ธุรกิจเติบโต
การสร้างสรรค์มันเท่ากับธุรกิจ มันเป็นเนื้อเดียวกับธุรกิจ
เราทำมาเนี่ยเราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันดี